ถ้าเด็กประถมปลายเน้นการใช้จ่ายให้คุ้มค่า ผมอยากให้ทั้งประเทศสอนกันแบบเดียวกันคืออย่าสอนให้ใช้จ่ายประหยัด ประหยัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะลู่ไปสู่การไม่กินไม่ใช้คำว่าใช้จ่ายให้คุ้มค่าหมายถึงว่าคิด
อืม
ก่อนที่จะใช้อ่ะคำถามหนึ่งที่มันจะอยู่ใน
อืม
pattern อยู่แล้วคือ อันนี้มันมีความจำเป็นหรือของเราแค่อยากจะได้ เราไม่ได้บอกว่าของอยากได้ไม่ไม่ไม่ให้ซื้อนะอย่าไปสอนเด็กแบบนั้น
อืม
แต่ให้จัดลำดับความสำคัญ มนุษย์ที่มันจัดลำดับความสำคัญเป็นนะว่าเงินควรจะจ่ายไปกับอะไรก่อน มันก็จะการเงินไม่มีปัญหาถูกไหมก็ได้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ
ถ้าจะซื้อของเปรียบเทียบได้ว่าอันนี้จะใช้นานๆถ้าซื้อแบบนี้ใช้ได้ทนกว่า
อืม
อาจจะจ่ายแพงกว่าก็ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นพยายามเน้นเรื่องของการใช้จ่ายให้คุ้มค่า
ค่ะ
และบวกด้วยการออมเออแต่เรื่องใช้ให้คุ้มเนี่ยเป็นมุมที่พี่อยากจะรู้สึกว่าเงินมันสำคัญแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ามีเก็บเยอะๆมีอะไรเยอะแต่ว่าเบียดบังความสุขในปัจจุบันออกไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจ่ายเพื่อวอนก็ยังได้เลย แต่ขอให้เป็นวอนของเราจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่วอนที่ถูกไลฟ์ขายของปั่น เราก็ไม่ได้อยากได้อะ
อยู่ดีก็กดแล้ว
เออพอกูดูปุ๊บกูเออมันหรือมันจำเป็นวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออันเนี้ยมันมันมันเป็นเรื่องที่เริ่มเริ่มไม่ดีละใช่ไหมอาจจะเอ้ยอันนี้เราอยากจะได้จริง
อืม
พอซื้อมาปุ๊บกอดใช้ไม่ให้คนอื่นมาจับไม่อันเนี้ยมันคือ
อืม อืม
feeling แบบเนี้ยนะเพราะเขาอยากได้ของเขาจริง
ค่ะ
ๆ ให้เขาสนุกกับชีวิตไปก่อนนะฮะเออไม่ต้องไปเครียด รู้ไหมว่าในอนาคตต้องเจอกับอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
<laughs> โคตรน่าเรียนเลย